การแสดงฟอสเอิญขวัญค่ะ ดังรายนามต่อไปนี้ค่ะค่ะ เด็กชายดาม่วงนาแสงค่ะอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านรองผู้อำนวยการจักรพันธ์จงเพ็ญกลางค่ะ
ครับลำดับถัดมานะครับ
ค่ะในลำดับนี้นะคะ พระเอกของเราและนางเอกของเราด้านบนเวทีผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี และภรรยานะคะ คุณครูสุภาวดีพงศ์ครูวิทยาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชน ในลำดับนี้นะคะใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านดรณัฐพงศ์ฟอร์ดสูงเนินศึกษานครราชสีมา ขึ้นด้านบนเวทีอันทรงเกียรติเพื่อคล้องพวงมาลัยและกล่าวต้อนรับขอกราบ
เรียนท่านทรงพลแก้วประเสริฐ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมพวงศึกษา ท่านชิดณรงค์ขอเหนี่ยวกลาง ตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนโนนสูงศรีธานี คณะผู้บริหาร ทุกท่าน ท่านผู้ ทุกท่าน กับผมในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา วันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านมีภารกิจติดต่อราชการที่กระทรวงศึกษาธิการ ท่านเองก็เห็นความสำคัญ ของผู้บริหารโรงเรียนทุกคนที่มีโอกาส ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ท่านเองก็ได้มอบให้ผมได้มาแสดงความยินดีกับ ท่านผู้อำนวยการพงษ์สุวรรณ และก็คู่สมรสในวันนี้ ต้องอยู่ภายใต้ของการดูแลของคุณครูทุกคน ผมก็เชื่อมั่นว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ต่างล้วนล้วนจะมีแต่ความรู้สึกยินดีกับท่านผอ.พงศ์สุวรรณเช่นเดียวกัน วันนี้อาจจะดูเสียงไม่ค่อยปกติพอดีไม่สบายแต่เมื่อคืนครับแต่ว่าท่านพี่ไว้นะว่า พาขับเคลื่อนโนนสูงศรีธานีนั้น ท้ายที่สุดนี้นะครับ ขออนุญาตนำพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านผอ.พงศ์สุวรรณและก็คู่สมรสนั้นที่ท่านเคารพนับถือ ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในประเทศไทย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนั้น จงดลบันดาลให้ท่าน และคู่สมรส จงมีแต่ความสุข ความเจริญ และให้การปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนั้นเป็นไปอย่างคุณภาพนำพาคุณครูและลูกนักเรียนนั้นก้าวสู่คุณภาพการศึกษาต่อไปขอบคุณครับ
ลำดับนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้มอบช่อดอกไม้นะคะให้กับท่านผอ.
ยาภรณ์นะครับจะมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ดรณัฐพลฟอร์ดสูงเนินนะครับ เพื่อเป็น คำขอบ
รวมถึงมาลัยกรด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ